จังหวัดศรีสะเกษติดตามเสริมพลังโครงการลดอุบัติเหตุจากการใช้รถจักรยานยนต์เพื่อมุ่งสู่อำเภอขับขี่ปลอดภัยปี 2568 วันนี้ครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานประชุมติดตามเสริมพลังโครงการลดอุบัติเหตุจากการใช้รถจักรยานยนต์เพื่อมุ่งสู่อำเภอขับขี่ปลอดภัยปี 2568 ณ ห้องประชุมสระกำแพงใหญ่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษโดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.ได้อนุมัติให้แผนงานสนับสนุนการป้องกันอุบัติเหตุจราจรระดับจังหวัดดำเนินการโครงการลดอุบัติเหตุจากการใช้รถจักรยานยนต์เพื่อมุ่งสู่อำเภอขับขี่ปลอดภัยปี 2568 เพื่อสานพลังภาคีเครือข่ายในการลดอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์สนับสนุนให้จังหวัดมีระบบการจัดการปัญหาอย่างต่อเนื่องและลดพฤติกรรมเสี่ยงของผู้ใช้รถจักรยานยนต์ในพื้นที่เป้าหมายโดยมอบให้ดร.ชยานิน กิตติยโชติผู้ประเมินเสริมพลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างดำเนินการลงพื้นที่ติดตามประเมินเสริมพลังในวันนี้นะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษยังกล่าวอีกว่าสาเหตุของการเสียชีวิตหลักๆของคนศรีสะเกษมีอยู่3เรื่องคือโรคมะเร็งโรคเส้นเลือดในสมองและอุบัติเหตุทางถนนซึ่งทั้ง3สาเหตุเกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงของคนทั้งสิ้นโดยเฉพาะอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดศรีสะเกษเกิดจากรถจักรยานยนต์และไม่สวมหมวกนิรภัยเป็นสาเหตุหลักจังหวัดศรีสะเกษมีเป้าหมายที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาร่วมกันเพื่อไม่ให้เกิดการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งที่ประชุมได้มีการนำเสนอผลการดำเนินงานในพื้นที่อำเภอเสี่ยงสูงของจังหวัดศรีสะเกษรวม4อำเภอได้แก่อำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์อำเภอกันทรารมและอำเภออุทุมพรพิสัย ทางด้านดร.ชยานินกิติยโชติผู้ประเมินเสริมพลังภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างได้นำเสนอภาพรวมของการติดตามประเมินเสริมพลังโครงการและกิจกรรมการประเมินตนเองของจังหวัดศรีสะเกษและอำเภอเสี่ยงสูง4แห่งโดยกล่าวว่าข้อมูลจากกรมควบคุมโรคจังหวัดศรีสะเกษในปี 2567 ครับมีผู้บาดเจ็บดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับขี่เป็นอันดับที่4ของประเทศและเป็นอันดับ2ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยสถานการณ์อุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดศรีสะเกษภาพรวมมีผู้เสียชีวิตครึ่งปีแรกจำนวน124รายครึ่งปีหลังจำนวน150รายอัตราการเสียชีวิตคิดเป็น19ต่อแสนประชากรและจำนวนผู้เสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ครึ่งปีแรกครับจำนวน93รายครึ่งปีหลังจำนวน119รายอัตราการเสียชีวิตคิดเป็น 14.7 ต่อแสนประชากรซึ่งจังหวัดศรีสะเกษกำลังเผชิญกับความท้าทายด้านความปลอดภัยทางถนนที่สำคัญนะครับโดยมีอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนทั้งปีอยู่ที่19ต่อประชากรแสนคนนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่ามีการเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้เสียชีวิตระหว่างครึ่งปีแรกนะครับ 124 ราย และครึ่งปีหลัง 150 รายของปีล่าสุดครับ ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายและการปฏิบัติครับ มาตรการเร่งด่วนควรจะจัดตั้งด่านตรวจความปลอดภัยในจุดเสี่ยงสำคัญนะครับ โดยเน้นการตรวจจับการสวมหมวกนิรภัยและพฤติกรรมเสี่ยงอื่นๆ จะทำแผนที่จุดเสี่ยงในเขตเมือง และติดตั้งป้ายเตือนพร้อมไฟส่องสว่างในจุดที่มีการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ส่วนมาตรการระยะกลางครับ พัฒนาระบบฐานข้อมูลอุบัติเหตุระดับอำเภอที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างโรงพยาบาล สถานีตำรวจและหน่วยกู้ภัย พร้อมทั้งจัดตั้งคณะทำงานด้านความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอที่มีการประชุมและติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ส่วนมาตรการระยะยาวครับ ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานถนนในเขตเมือง โดยเฉพาะการติดตั้งไฟส่องสว่าง การทำทางเท้าและช่องทางจักรยานยนต์นะครับ พัฒนาระบบขนส่งสาธารณะในเขตเมืองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อลดการใช้รถจักรยานยนต์ และสร้างความร่วมมือกับสถานศึกษาในพื้นที่ เพื่อจัดทำหลักสูตรความปลอดภัยทางถนนสำหรับเยาวชนครับ สุพิชัย ลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน